เลย เอ้ยหลับ
เสียงเสียงโกเสียงโกนดังมาก
โอ้โหคอรัวมาก
พักมองแฉลง
มาแล้ว
เพราะขนาดเนี้ย
โจรเหรอโอ้โหขอรัวจัง
โอ้เขาใส่คอเต่าเดินเข้ามาเลย เดินหล่อเข้ามาเลยอ่ะ
นึกว่าอยู่ยุโรป
โคเรบอย
หล่อมาก
โคเรบอย
กี่โมงแล้วอ่ะ สิบโมงแล้วเนี่ยเร็วมันสายแล้ว สิบโมงแล้วเหรอใช่ สิบโมงแล้ว มันสายแล้ว
โอ้ยพอดีบีบบีบงานพรีเซนเตอร์
เอ้า
เดี๋ยว จัดชุดให้หน่อยนะ ขอแบบ
หน้าหน้า
ใส่แล้วผู้ใหญ่ประทับใจอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะสอนเล่นกีตาร์
และฉันในตอนนี้